ไขมันพอกตับจุดกำเนิด 8 ภาวะอันตรายเสี่ยงชีวิตดับ ไขมันพอกตับเป็นภาวะที่มีการสะสมของไขมันในรูปแบบไตรกลีเซอไรด์ในเซลล์ตับ เกิดจากการทานอาหารประเภทไขมัน ของทอดและน้ำตาลมากเกินความจำเป็น จนตับนำไปสร้างเป็นไขมัน โดยไขมันพอกตับมักไม่มีภาวะแสดงหรือสัญญาณเตือน แต่ถ้าเริ่มมีภาวะท้องอืดแน่นท้องเจ็บชายโครงขวา อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ขับถ่ายยาก หากมีภาวะเหล่านี้แล้วไม่รีบรักษา จะพัฒนาเป็น 1. ตับอักเสบ 2. ตับแข็ง 3. มะเร็งตับ และภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ 4. ดีซ่าน 5. ท้องมาน 6. หัวใจ 7. หลอดเลือด 8. ตับวายจนเสียชีวิตได้ ดังนั้นควรใส่ใจตับก่อนสายเกินแก้ด้วยลิฟพลัสที่มีสารสกัดที่ดีต่อตับ 12 ชนิด เช่น อาร์ติโชก แดนดิไลออน ขมิ้น โสมเกาหลี เป็นต้น สารสกัดในลิฟพลัสจะเข้าไปซ่อมแซมตับ เสริมการทำงานของตับ ท้องอืดแน่นท้อง อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย เจ็บชายโครงขวา ลิฟพลัสใส่ใจตับ ผ่านมาตรฐานอย.และ GMP สนใจลิฟพลัสโทร 098 264 2464